อืม
งอนงอนงอน
อันนี้ใครวะ9เหรอ
ดูไอ้ก้าวส่งอะไรในกลุ่มไอ้แบบ
เอ้ยละ25 25เล่นมานี่
ไม่รู้ว่างหรือเปล่าวะ ไม่น่าว่างอะ
เออ
ทำแล้ว
ไม่ใช่อยากแข่งนะเถอะไม่รู้ว่างหรือเปล่า
เห็นตอนนั้นแข่งกันแป๊บเดียวนึกว่าจะซ้อมเยอะไอ้อย่างนั้นไม่วาง รายการแบบนี้แบบเขาก็จัดแข่งไวแล้ว
มึง มึงตอมไปเยอะปะ
ไม่กูไม่ได้ลงแข่งครั้งนั้นนะ
เอาดีพี่นิลาแทน R9 อ่ะ
คุณน้าเลยโอ้แล้วคุณน้าอยู่ตลอดด้วย
ละ เออ แล้วคุณน้าไม่ดาราด้วยหนึ่ง
เอออุ้ยโอ้โหใช้ใครหรือเปล่า
เออโทษโทษหนึ่งโทษ
บาส
<laughs> บ้านนะบ้านนะ
กูไม่ได้ด่าหลายเฮียกูไม่ทำทรงแบบต้องให้ใครมาตามกูหิว
เออเออเออ
กูต้องไปกินเพื่อน
อ๋อเออเออ
คือกูอะตอนนั้นน่ะ เรื่องกินยกให้กูอะ
เอย
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะว่า
เออ ตอน
ไม่มีแล้ว
นี้ผอมแล้วใช่ป่ะ
ฟิตหุ่นอยู่
ปกติทุกวันนี้มึงกินอะไรโอไก่ป่ะ
ไม่กินเวย์เพื่อนสองสกู๊ป
เย็ด เฮ้ย
เวมันก็ทำกินบ้านได้งั้นมึงก็ทำกินบ้านได้เลย
สองสกู๊ปเหรอ
อืม
ดิอย่างเงี้ย
แล้วเกิดสมมติมึงอยากกินพวกชาไทยอะไรเงี้ยมึงกินของย่าหวานป่ะ
ใช่เพื่อน
หุยหุยหุย
เออเขายาหวานเพื่อนต้องยาหวาน
มึงดูดิ
เฮ้ย
เฮีย หืม
นะฝ้ายใจเย็นนะมีสตินะลูก
โอ้ยบ้าเฮ้ย
นี่นะว่านี่คือฝ้ายมันร้องไห้อย่างนี้เลยเหรอฮะ
ใช่
เวลาที่มีอาการผิดปกตินะ
ใช่
จะเป็นแบบนี้เหรอฮะ
ครับผม พอจะบอกชื่อได้
นี่ไง
พี่อ่านเม้นต์ดิ
พี่ลา stream
สวัสดีจ้า ยังต้องระวัง
พูดอะไรนิดหน่อยวะเอ้ย
ต้องนอนไม่หิวข้าวไม่ได้กินข้าวเลย
นั่งฟังนั่งฟังเพื่อน
โอ้ ค่ะน้องคีระ จะได้ดูจู่บาทไหมแค่นั้นจะได้ดูจู่บาทไหม
โอ้โห บาสบ้างดิบาส
ถ้าไปช่วยกันจะได้ดูจู่
อะไรวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเขา
บาทไหม
stream เขาพูดอย่างนั้นเลยเหรอ
มา
โอ้โห
เหี้ยจัด
โอ้โห
จะได้ดูจู่บาส
แม่เลท10 นาทีนะคะจดเอ้า
เฮ้ยเฮ้ยละ
ไอจินเด็กมันบอกว่าเราเลทคืออะไรก็เลทได้ไหม
คนน้าเขาสุดจริงว่ะ
ดาราเขาเลทบ้าง พวกนี้พิมพ์
ก็มีบ้างนิดหน่อยก็ต้องเตรียมตัวใช่ไหมล่ะ
เตรียมตัวหน่อยพึ่งก็มาก็เอาเลยเหรอ
กูว่า
บอก
ก็
ลีนี้
คุณน้ำ
อยากด่าคนวันนี้เอ้ย
ต้องมีไฮเฟกกองยาวนะ ไฮเฟกกองยาวคือเหี้ยอะไรวะคุณดูอะไรวะ ไฮเฟกป๊อกเก้าไม่พอเหรอเอากองยาวด้วยเหรอ
ผมรักเธอเข้า
ป๊อกเก้า
ค้นๆอ่ะคนเนี้ยแป๊บหนึ่งนะ
กินรุอบวง
รักทำไมชื่อคุณวะคุณน้ามาเข้าแกงด้วยนะครับได้เลยเดี๋ยวเข้าไป ขอบคุณครับ ใช่ อันนี้เรามาในเรื่องก๊อกสอง
อุ้ยก๊อกสอง
ที่เราจะพูดถึง
คุณก๊อกสองยังมาอีกนะ
มันมีเรื่องอย่างหนึ่งเรื่องอันนี้เป็นเรื่องตลกตลก
ก๊อกหนึ่งกูไม่ได้ฟังเลยเลย
เรื่องตลกตลกขำๆเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ตอนแรกกูจะไปออกกำลังกายกูอยากฟังเลยแบบบัส
นะเดี๋ยวค่อยวันนี้ cheat day
คือ เราก็
กู
โอ้ยไอ้
รอ
ชีต
เหี้ย
เข้าใจไหมจริง
ก่อนสงกรานต์มา10 วันแล้วนะเพื่อน
รอว่า
อืม
ไม่เป็นไรเพื่อน cheat อีกหน่อยเป็นไรไป
ว่าคือน้องจะ
แดกทุกคืนแล้วชีตเดย์มึงเนี่ย
ออกมา take action หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือ
เกม cheat day มา 6 ปีแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย
อย่างน้อยก็ พูดขอโทษอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ก็แต่เราก็ไม่ได้ คือไม่ต้องมาขอโทษหลังไมค์ก็ขอโทษไปว่าเด็กมันจะได้หยุดด่าไงเ
พี่เหม่งพี่เหม่งมาพี่เหม่งมา
พี่เหม่งมานะพี่เหม่ง
ข้าใจปะ
อืม
คิดถึงจังเลย
พี่เหม่งพี่เหม่งเหม่ออีกแล้วมานะ
เขายังเล่นอยู่บ้าคน
อืม
<laughs>
นี้เว คือเด็กมันจะได้เลิกด่าเลิกอะไรเข้าใจปะ
เฮ้ยเขาจำกูได้
แฟนพี่ฮะ
เฟกมันไปบิด
ผมไปขอพี่เป็นแฟนในดิสพี่คิตันไงเอ้ยกระเทยไม่เอา
MK เดิมพัน OC มึงเอามาดิ
โอ้โห
<laughs> ใช่เหรอเขาไอเฟกไปบิดเหรอ
จริงเหรอ
ใช่คือ
ไอ้เหี้ย
feel แบบว่าปล่อยเบอร์บล็อกปิดคอมเมนต์อะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะบอ
เฟกมันเร็วคนยังวะ
เบรกมันไปบิด
กว่า
ไอ้เชี่ยเบรก
มันมี EP 2อยู่
สุดยอด
อ่ะจะเล่าให้ฟัง
มีหลายแล้วมีหลายลาวด้วยนะ
หลายราวมันหลายราวมันหลายราวอาจจะเล่าให้ฟังนะคะ มันเป็นการเกิดขึ้นแต่อันเนี้ยก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบรุนแรงเลยตลกตลกขำๆก็คือช่วงหนึ่งอ่ะมันมีแก๊งที่เราไม่ค่อยได้คุยกันหมายถึงว่าตอนนั้นพี่นายยังเล่นอยู่เนาะหมายถึงว่าน้องเฟย์ตัวน้องเฟย์ยังเล่นอยู่ ตัวน้องเฟย์เองยังเล่นอยู่แล้วช่วงนั้นแก๊งเหงา น้องเฟย์ ก็เลยไปชวนแบบว่า
ได้ครับผม
ชวนซีรีน้องคนนั้นแหละพูดชื่อเลยเหรอ คือน้องคนนั้นน่ะมาแบบว่าสะแบบ
อืมอืมอืม
หลุดหลุดหลุด
ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรดีวะ show match ปะ หมายถึงว่าไปเล่นที่ประเทศ
ฟิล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 
แบบ feel show match โชว์อะไร
เออ
วัน นี้
show match โชว์อะไรแล้วก็แบบว่าชวนไปที่ประเทศประเทศหนึ่งก็ชวนตอนนั้นเล่นลาดเนาะพวกน่าจะพูดได้ไม่เป็นไรหรอกเล่นลาด
ขอฟังด้วยนะครับ
เล่นลาด ก็ชวนไป show match อะไรลาดอะไรเงี้ยก็ตกลงกันแต่ว่าก็คือไม่ได้มาที่ลาดแต่ไปประเทศประเทศหนึ่ง ไปประเทศหนึ่ง ตอนนั้นฉันก็คือมิเกลก็บอกว่าโอเคมาจัดคนให้หน่อยจะเอาอาวุธยังไงมิเกลว่าถามฉันมีแชททุกอย่างนะครับเป็นหลักฐานกูมีทุกอย่างค่ะ คือจะเอาอาวุธยังไงกูบอกว่าเอ้ยอยากเล่นอะไรใหม่ๆแบบ What City หมายถึงว่าเราอยากเล่นแบบเราเคยเล่นมาปืน 30
อืม ใช่ ก็แบบว่า feel เล่นอาวุธเต็มทุกคนเต็มอะไรอย่างเงี้ย
เราอ่ะ
กูชอบอ่านช่องแชทพี่นีลาวมาดูนางคนนี้ข้อมูลนางแน่น
ใช่เราก็แบบว่า ขอแบบปืน 30 30หมายถึงว่าเล่นแบบว่า เราเคยเล่นวอตอะไรปืน30เราอยากเล่นปืน30แบบว่าเล่นแบบ
ใช้คำแบบ เพื่อนสาวจาก
อยากเล่น feel นั้นแก๊งหญิงปืน30เราก็บอกเขาไปโอเคก็ตกลง ตกลงระยะเวลาผ่านไป
เคาะวันเคาะวงอะไรแล้วเรียบร้อย
ก็คือแบบว่าเรียบร้อยก็คือเราก็เคาะคนเคาะอะไรเพราะว่าปืน30แล้วก็
เฉาโชเฉาโช
อ่ะ feel เป็น ก็พูดถึงแบบว่าตัวเราก็ให้มันเป็น content ไปเราก็ชวนแบบว่า คือเราก็ให้ content ฝั่งเขาด้วยฝั่งเราด้วยหมายถึงเขามาชวนพี่แบบพี่เอิร์กพี่อะไรมาเล่นเข้าใจไหมเพื่อนกันอะไรเงี้ยโบ
เออใช่ชวนอะไรนะเยโบเออชวนพี่เออชวนไอแบบว่าหนิงหนิงอะไรเงี้ยเออ
ชวน อะไรอย่างงี้มาเล่นเพื่อนอะไรเงี้ยชวน เขาก็อยากเล่นเพราะว่าเขาชอบตีอะไรเงี้ยก็ชวนพวกแบนด์มันนี่มาเล่นอะไรเงี้ยก็ feel เป็น content คอนไลน์ไป
บินเฟล
ก็ถือว่าโปรโมท ประเทศที่เขาอยู่ด้วยเข้าใจปะตอนนั้นนะเราก็ไม่ได้อะไรกับเขาแล้วทีนี้ พอแต่ว่าฉันอะเห็นละฉันก็เอะแล้วแหละเพราะว่าชีอะหาซ้อมแต่พวกฉันอะไม่ได้ซ้อมเข้าใจไหม คือพวกฉันอะไม่ได้ซ้อมชีก็หาซ้อมชีก็หาซ้อม30
อืม
30 ปืน8
อืม อืม
ฉันก็เลยว่าเอ๊ะ ทำไมถึงปืน8ในเมื่อนัด30
อืม
ฉันก็ไม่ได้ซ้อมอะไรฉันก็เลยทักไปถามมิเกลว่าเอ้ยยังไงสรุปปืน8หรือปืน30
อืม
อ่ะ จุดไคลแม็กมันอยู่แถวนี้
อืม
จุดไคลแม็กมันอยู่ตรงนี้อ่ะแล้วชีก็ทักมาบอกว่า เออ ทางแบบไอ้นั่นแหละทางนั้นน่ะบอกว่าขอปืน8ได้ไหม
อ๋อ
ปืนประเทศมันเพิ่งเข้าปืนแล้ว
กูพยายามหาเสียงนกร้องอยู่นั่นไงกูว่าแล้วของพี่นิราจริงด้วย
ถ้าปืนเยอะมันจะบั๊ก กูเลยแบบ ปืนมันก็บั๊ก
อ่ะ อันนั้น
อันนี้ละ
อันนั้นนะคือก๊อกแรกที่ลาแล้วก็เหมือนให้เหตุผลหนึ่งกับใครมาบ้างบอกว่าเหมือน
กอกแรกอันนี้มาใน กอกแรก ไม่อย่าพึ่ง
ไม่มีคนเล่น
มาโก้
อย่าพึ่ง
ปืนเลย
ยูซี่ใครวะไอพีเหรอ
กอกแรกอย่างนี้ก่อนกอกแรกคือปืนบั๊ก
ทางทีนช็อป
กูเลยแบบว่า
ปืนมาร์ค
กูก็เลยถามเพื่อนว่า
ปืนมันจะบักได้ด้วยเหรอ
คือเพื่อนที่ทำประเทศอ่ะ ปืนมันสามารถบั๊กได้ด้วยเหรอหมายถึงว่าถ้าบั๊กมันก็ควรจะบั๊กตั้งแต่กระบอก1 2 3 4 5มันไม่ควรจะเป็นแบบว่า
อ่ะ
ปืน30แล้วมันจะบั๊กอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
ฮะ
คือมันควรจะบั๊กได้แต่1 2 3 4 5
โอ้
มันไม่ใช่แบบว่าคือมันมาเพิ่งบั๊กกระบอกที่30เข้าใจไหม
อืม
ซึ่งคุยไปคุยมา คุยไปคุยมา
ดีครับ
คุยไปคุยมาสุดท้ายเขาก็ยอมรับว่าฝั่งเขาอะ ไม่มีประสบการณ์ในการเล่นปืน
อ๋อ
เออ ไม่มีประสบการณ์ในการเล่นปืน อยากฮะ เฮ้ยทำไมพิมพ์อย่างนั้น
เอ้า คีระฝากบอกมาพ่อมึงเหรอครับกูด่าพ่อแม่ง
ใครเนี่ย เอ้ยแบนให้หน่อยดิพิมพ์อย่างนั้นไม่ได้นะ
เฮ้ยอะไร
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ใช่ปะเนี่ย <laughs> กีระ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ข้ามเกินเฮ้ยพิมพ์เหมือนได้ใครแฟนคลับปะเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
แบนไม่เป็นด้วยจุ้งพี่แบนไม่เป็น เออ
เฮีย
<laughs> คือด่ากูอยู่ไหม
กูก็ได้นะ
ไอ้เฮียนี่ใครวะเย็ดแม่
คือแบนให้หน่อยไม่ใช่คือ
พ่อมึงตายกูแคปชื่อแม่งก่อนมีกะหรี่
ก็ประมาณนั้นคือชีก็จะร้องแบบว่า คือฝั่งเชียร์เล่นปืนไม่เป็น
โอ้ยเหี้ยจัดเลยเหี้ยไอ้นัทวุฒิ
แล้วมันแบนไงวะแบนในช่องตัวเองไงวะ
ไอ้เหี้ยนัทวุฒิ
เล่นปืนไม่เป็นเลยขอเล่นปืน8แต่ที่จริงอ่ะปืนอ่ะไม่รู้บั๊กหรือเปล่านะแต่กูคิดว่าไม่น่าจะบั๊กหรอกแกก็แค่อ้างมา
โคตรเลวไอ้เหี้ยพ่อแม่ไม่สั่ง
อะไรประมาณเนี้ย
เหี้ย
สอนไงลุยดอก
เออดันเอานะ
พ่อมึงแล้วบอกว่ากูอะบอกมา
เออพี่
บ้านแม่มึงอะ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่กูแบนออกไปแล้วสวยก้าว
ก็นั่นแหละก็เลยแบบว่ามันจะมีช็อตหนึ่งที่บอกว่าคือปืนมัน bug ซึ่งเราคิดว่าเราก็ถามเพื่อนที่เคยทำประเทศว่าเออมัน bug ก็มันควรจะ bug ตั้งแต่กระบอกแรกอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็มายอมรับทีหลังว่า อะไรนะเดี๋ยวกูอ่าน
เฮ้ยนี่ไงเพื่อนไอ้ณัฐวุฒิ006
จบ
คือมันแบบว่าเหมือนแบบว่า feel ประมาณแบบว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนเล่นปืนไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ก้าวแบนหมดแล้ว
ปืนหลักมันเขามีอยู่แค่ประมาณนั้นอะไรอย่างนั้น
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่หาจัด
เลื้อน
ป่ะพี่นิรันดร์ถ้าจำ
ปืน
จัดไอ้เหี้ย
ไม่ผิดป่ะ
ยังคง8เหมือนเดิมได้ไหมครับพอดีปืนกับ EMP มันเพิ่งเข้าในประเทศเขากลัวจะบักกัน
อืม
เยสไอ้เหี้ยมันจำได้วะ
เลยแบบจำกัดปืนน่าจะดีกว่าครับ หลักๆเน้นไฟตรง
อืม
เขากลัวจะบักเรื่องกระสุนเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยครับปืนเพิ่งเข้า1 อาทิตย์แต่เอาศพออกอะไรได้ปกติครับ
เขาน่าจะฝัดกันอยู่ไปช่วยฝัดนะครับ ฝัดสติกเกอร์นะครับผม อ้าวนี่ไง
แต่เรื่องอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะก็ใช้วิจารณญาณกันดูอีดอกปืนเหี้ยอะไรมันจะบักก็แค่ไม่กี่กระบอก
อีดอก
เริ่มมาเริ่มมาละ
เข้าใจไหม
เริ่มมาเริ่มมา
เริ่มมานะเริ่มมานะ
ก็เลยแบบว่า แต่มันจะมีแชทแป๊บนึงนะหาอ่านก่อนนะ แป๊บนึงนะมันหาแชทยากว่ะ
ใช้จักรยานในการฟังนะคะ
ชีพูดว่าอะไรวะ
<laughs> พุดดิ้งปืนที่โหดที่สุดใน FiveM
คืออ๋ออันนี้เนี่ยเห็นละคือเพราะประเทศเราเพิ่งปืนมายังไม่เคยเล่นคือเพราะประเทศเราปืนเพิ่งมายังไม่เคยเล่นหรือเคยซ้อมแล้วประสบการณ์มันก็น้อยกันด้วยยังไม่ถึง
แต่วันนั้น วันแข่งวัด ไฟเอ้ยวัดชนะไรลักนะ มันไปพิมพ์ช่อง MK ด้วย
Buddy in your
ขั้นพี่เขา
นั่นเออ
channel timed out.
ลองพิมพ์
เลื้อนเนี่ย
คือ
ทำอะไรมันไม่ได้หรอก
เราพิมพ์ไปแบบนี้เผื่อ พี่พุดดิ้งจะ
Buddy entered your channel.
นอกจากแบน
เข้าใจผิดเพราะตอนนั้นไม่ได้มีปัญหาที่ปืนแต่มีปัญหาจากน้องๆเราเองคือสรุปอ่ะก็ใช่ไงก็เป็นปัญหาน้องๆเขาแต่เขาก็คือจะแบบว่าคือน่าจะบอกเราแต่แรกไหมว่าไม่ใช่ปืน30เข้าใจไหม
อือฮะ
แต่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ประเด็นหลัก
อ่ะ
อ่ะ
ครับผม
คือประเด็นหลักมันอยู่ที่ว่าหลังจากนั้น ฉันก็ได้เดินเข้าไปเล่นในประเทศนั้นอีก และฉันมีเพื่อนเป็นผู้ชาย และเพื่อนผู้ชายมาฟ้องฉัน
อือฮะ
ที่ไม่ได้เล่นเพราะอะไร
อืม
เขาบอกว่าเบบี้บีร้อง ซึ่ง
ฮะ
ว้า
กูถามว่า อันนั้นแหละซึ่งกูถามว่ากูผิดอะไร
แนวนี้แนวนี้แนวนี้อ่ะฮะ
ซึ่งอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่าก็ไม่ได้ปักใจเชื่อแต่พอมันมีหลายๆเรื่องกันว่าหรืออาจจะเป็นลับหลังกู
เราผู้ฟังนะเราผู้ฟังนะ
อาจจะเป็นลับหลังเราถูกปะ
อืมเชิง
เฮ้ยโจ
บอกว่าพวกกูกากไอ้พวกกูร้องก็เลยว่า
เขาก็บอกอยู่ว่าไม่ใช่ไอโจพิมพ์อะไรอะครับเรา
พวกกูผิดอะไรก็ไม่ได้ตามที่หวังกูก็ไม่เล่นแค่นั้นเองเข้าใจไหมกูก็ไม่ได้ว่างเล่นอะไรขนาดนั้นแค่นั้นเอง
คนกลางดี อ่า ฮะ อ่า
แล้วจะบอกพวกฉันร้องก็ไม่ได้
ก็แค่อยากลองเห็นภาพในมุมของเราที่แบบว่าพอเราได้เล่นปืนครบว่ามันจะเป็นยังไงแค่นั้นเอง
เพราะเราอะอยากเล่น
ยังเพราะว่าเรายังไม่เคยเล่นแบบว่าปืนเต็มไง
ปืนเต็มอะไรประมาณนี้แหละก็ตลกตลก
ทางแกงอ่ะอืม
feel เล่าตลกตลก คือฉันก็ไม่ได้คือที่ฉันไม่ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ฉันก็รู้สึกว่า
เฮ้ยเหมือนลิง มันมา
ก็ไม่รู้ว่าคนผู้ชายที่มาพูดจริงหรือเปล่า แต่ว่าผู้ชายที่มาพูดให้ฉันฟังอ่ะก็เป็นเพื่อนพี่สนิทเลยแหละ
อ่า
ถ้าพูดตรงๆนะก็สนิทเลย ก๊อกสามเหรอ <laughs> เออแบบว่าเราอ่ะก็ค่อนข้างจะแบบว่าโยนคอนเทนต์ให้นะหมายถึงว่า ถ้าในมุมของ part คอนเทนต์ก็แบบชวนแบบว่าพวก แก๊งต่างๆมาเล่นอะไรเงี้ยถ้า
ใช่
part คอนเทนต์นะหมายถึงว่า ชวน แบดบันนี่มาเล่นเขาก็ เป็นฐานแฟนคลับของเขาอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าหมายถึงว่าทำให้เขาได้รู้จักแก๊งของเขาอะไรเงี้ยมันก็เป็นปกตินะเข้าใจปะ เราก็ยังไม่ได้โกรธอะไรขนาดนั้นนะตอนนั้น ก็ไม่ได้ชอบกันแต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็ยังเล่นกันได้อะ
อืม
เออแต่พอแบบว่ามาพูดอะไรที่แบบ จังๆใส่กูก็ไม่ชอบอ่ะเออแค่นั้นเองมาบอกกูร้องอะไรบ้าหรือเปล่าคือตัวเองคือถ้ากูออกมาพูดแบบเงี้ยมันอายคนนะเข้าใจปะ
โอ้ย มันอายคนนะคนใต้นะคนใต้นะมันอายคนนะ
คือตัวเองกลัวแพ้ขนาดที่จะบอกว่าปืนบักอะ เข้าใจไหม
คือมันมีความจริงหลายเรื่องราวอ่ะ
คือจะเอาชนะอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยเข้าใจปะเออมันก็เลยรู้สึกว่าอุ้ย
อืม
คืองั้นก็ไม่ไปเล่นดีกว่าเข้าใจปะก็คือไม่เล่นเลยเออดีกว่าอะไรเงี้ยเออ
วันใดที่สุดจะทนกับคนอย่างเธอก็เนี่ยนะคะ
เออก็เลยแบบว่า ฉันเลยรู้สึกว่า งั้นยกเลิกไปดีกว่าเพราะรู้สึกว่าเราอ่ะ ไม่ได้อยากเล่น อะไรอย่างนั้นเข้าใจไหมถึงฝั่งเราเป็นคนชวนก็จริงแต่ว่า ข้อตกลงเดิมมันไม่ได้อย่างเงี้ยแต่จะมาบอกลับหลังว่าพวกกูร้องมันก็ไม่ใช่ปะเพราะว่า สิ่งที่แบบพวกฉันได้รับมาฉันก็ไม่ได้ไปพูดเคยพูดกับใครนะว่าพวกเธอทำอะไรอย่างนี้กับฉันเข้าใจไหมฉันถึงไม่เล่นอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรอย่างนั้นเข้าใจปะแต่ไปบอกว่าพวกฉันร้องมันก็
เกิดอะไรขึ้นครับเพิ่งมาดูวันนี้เหมือนกันนะ
ไม่ใช่ปะไม่ได้ปะเอออะไรประมาณเนี้ย เก็ตปะเออก็เลยแบบ ก็เลยเกลไปตอนนั้นนะไม่ได้เล่น
อุ้ยที่สวนมา
มีอะไรกันครับ
คุณน้ามาอีก
หาคอ
ที่สวนมา
แล้ว
เสียวค่ะเป็นไรนะ
เขาไม่รู้จริงเหรอคนเนี้ย
ฉันหาคอเสียวอยู่
มาอีกแล้ว
หาข้อเสีย
อืม ประมาณนั้นแต่มีอีกหลายเรื่องนะมีหลายก๊อกเลยแต่ว่าพูดไม่ได้
โอ้มีหลายก๊อกด้วยนะ
ดีกว่า ฉันสงสารอยู่คนนึงนะคนนึงที่ฉันสงสารแบบว่าสงสารเลยนะ เป็นคนนึงไม่พูดดีกว่าก็เป็นคนในเบบี้บีนี่แหละที่ตอนนั้นแบบออกมาปกป้องนางอะ และโดนด่าไปด้วยอะแต่ก็
อืม
สุดท้ายชีก็มาด่าเขาในวันที่แบบชียืนได้อะเออ
อืม
อืม
เข้าใจปะ
อืมอืม
อ่าใช่ฉันก็สงสาร
อื ม
ก็
อยู่
ลองไปเดาๆกันดูแล้วกันว่าไม่บอกชื่อ
อืม เดาๆก็เจอกันตอน meeting พวกนั้นก็คุยกัน
อืม
อืม
อยู่เออ นั่นแหละ
ล้ำลองพิมพ์อาบดีละ
ตอนนั้น
ล้ำลองพิมพ์อาบดีละ
ตอนนั้นค่อนข้างจะแบบว่าทุ่มตัวปกป้องอยู่นะ
อ่าฮะ
น้องชีแบบว่าชีก็ค่อนข้างจะทุ่มตัวปกป้องอยู่ ยายคนนั้นเออ
อ่าอ่าอ่า
แต่เพราะว่า
อืม
แต่พอแบบชีออกไปแล้วชีด่าแบบ ยับเลยอ่ะกูเลยแบบว่า ชีฉันก็สงสารอยู่คือฉันไม่รู้ว่าเขาผิดใจเรื่องอะไรนะตอนนั้นแต่ฉันรู้สึกว่า มันด่ากันแรงเกินอ่ะ เข้าใจป่ะหมายถึงว่า เขา
ของเราจะมาแนวอ๋อของเราไม่อ้าเขาเหรอ
หมายถึงว่าไป
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ว่าชีด่าพี่ติมแบบยับเลยอ่ะอีดอกกูเห็นเข้าใจปะ ใช่ปะมัน อีจินมึงเห็นปะที่แบบด่ากันแบบไปมายับเลยนะคือที่ฉันอ่านเออ
อืม
ใช่เพราะว่า โอ้โหเขาก็นิ่ง
แล้วมึงอ่านฮะไปดิอ่านฮะอ่าฮะ
ชีก็ต้องหายไป
อ่าฮะ
เออตอนนั้นชีฉันก็สงสารชี อ่าฮะ รู้เรื่องเลย
รู้เรื่องเลย
ฉันก็สงสารชีอยู่ชีบอกว่า วันนี้ชีอาจจะได้รับสิ่งนั้นแล้วเข้าใจปะ คนเราอาจจะทำอะไรอ่ะก็มันก็ชีอาจจะได้รับสิ่งนั้นแล้ววันนี้ก็
เหมือนเรารู้ไปกับเขา
ตอนนั้นมีนะ
เหมือนเรารู้เรื่องผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เป็นคนนั้นแหละ ที่ปกป้องนาง เข้าใจปะ
ฮัลโหลใครอ่ะ
ฉันไม่รู้หรอกว่าพี่ติมจะทำอะไรหรือว่ายังไงนะแต่ฉันรู้สึกว่า
พี่ก็ไม่รู้จุงพี่อ่าฮะไปงั้นแหละ
พี่เหมือนรู้ไปงั้นแหละ
เข้าตีม
ก็นึกว่ารู้
ไม่กูแนวนั้น
เข้าเอายุ่งเนี่ยเข้าสังคมไม่เป็นนั่นน่ะ
เออมือ
ตอนนั้น
เข้าเมืองตาหลิวอะจุ้ง
แบบ
เข้าสังคมหน่อยเว้ย
โอเคเดี๋ยวไปเป็นแป๊บ
ด่าอะไรเงี้ยฉันก็ยังรู้สึกว่า สงสารชีอยู่ตอนนั้นชีก็ท้องอยู่ปะใช่ไหมช่วงนั้นเนาะ
กูมั่วบ้านงานเลยแหละ
ท้องมึงเออ ช่วงนั้นน่ะคุณ ไม่พูดชื่อก็พูดบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยไอเรียกลูกลิงมึงอะไรนางงูพิษอะไร
สมสวย
เจ้าแม่นาคี
แสนสวยสมสวยไปสิแสนสวยชันแนล ใช่นางงูพิษนี่แหละตอนแรกว่าจะ
เคยด่าพี่แนนทั้งที่เคยเป็นน้อง
มันมีหนึ่งคนที่แบบโยกโยนปะ
รอบนี้กูไปแบบนี้นะอ๋อ อ๋อนะฟาสอ๋อ
เราไม่ได้ไปอะไรเขานะแต่ว่าแล้วบางทีแบบว่าเขาควรจะออกมา คือเอาเวลาที่บล็อก อาจจะแนะนำให้เอาเวลาที่บล็อก หรือทักไปด่าคนที่แชร์
ไล่บล็อกนู่นนี่นั่น
หรือไปด่าคนที่แชร์เอาเวลาที่แบบว่าลองไปเรียบเรียงคำพูดถึงว่าตัวเองจะ
รู้จักเคาะตอนนมผงเหมือนกัน
พูดอะไรจริงแบบว่าออกมาขอโทษอย่างบริสุทธิ์ใจอ่ะ มันไม่มีใครโกรธขนาดนั้นหรอก เข้าใจไหม
ไม่ว่าพิมพ์กันน่ารักจังวะอุมาก
สุดท้ายอ่ะมัน
คืออะไรวะ
คืออะไรวะอุคืออะไรวะ
มันตัดคลิป
อุไงอุบาท
อุมาก
มันก็ยังมีอยู่เรื่อยๆอ่ะ
อุมากกูเข้าสังคมด้วย
เรื่องทั้งหมดจะไม่เกิดขึ้นถ้าเราไม่ขาย GTB พี่หลงใช่ไหมครับพี่
กูก็ไม่รู้
เอาไอ้ละเข้ามึง
ใช่ก็อาจจะเป็นจริงนะเรื่องนี้
เขาพูดว่าอะไรวะ
เขาบอกเขามึงขาย GTB พี่หลงเนี่ย
ใช่ไหมอุเว
ว่า แบบว่าอุตส่าห์ให้แบบว่า อะไรอย่างเวลาไปคิดบทละครมาแล้วเนอะพี่เลลานเนาะ
ไม่ก็คือสุดท้ายแล้วเขาก็ควรจะแบบว่าคือมันก็คิดมาสักระยะหนึ่งคือฉันก็เห็นว่าคือเอางี้เวลาฉันโพสอะไรเขาก็มาดู story เอาพูดง่ายๆ
อูแปลว่าอุบะอ๋อ
เอ๊ะทำไมถึงแบบว่าอย่างน้อย
จุ้งจุ้งจุ้งมึงเหมือนเอ๋ออะ
พูดหน้า stream ก็โพสเอา คือมันทำได้ให้คน
พอแล้วเพื่อนพอแล้วเพื่อนเราเข้าสังคมมันดีกว่า
แค่นั้นเองคือถ้าเรารู้สึกผิดอ่ะ
แฟนอิงยังไงวะ
อ๋อพี่หลงฉ่ำนี่ก็งอนบาสอยู่นะเมื่อไหร่บาสจะส่งรูปมา
โอ้ยเอาแล้ว
เสียใจว่ะ
กูไม่น่าพิมพ์เลยอ่ะ
แต่เท่าที่รู้มาคนรอบตัวนางเนี่ยอดีตแทบจะไม่หลงเหลือเลยนะ
วันนี้มันเกิดพี่หลงด้วยนะ
คือตอนนี้ นางก็ต้องไม่รู้ว่าฉันว่านางต้องมี power เป็นผู้นำอ่ะคืออย่างน้อยนาง
ไม่มีเฟซแก
แก๊งที่เป็นแบบ lady อ่ะถูกปะ
ไม่มีเฟซก็เข้าเมืองสิครับพี่ละ
เดี๋ยวเข้าเมืองไปพิมพ์หาพี่หลง
ก็เป็นก็ถือว่าเป็นแก๊งใหญ่ไงเข้าใจไหมเขาก็มีนามในเป็นแก๊งใหญ่อ่ะมันก็ต้องแบบ take action อะไรประมาณนี้นิดนึงนะสำหรับฉัน
นี่ไงเดี๋ยวเข้าเมืองใช่ไหมถ่ายคลิปส่งให้หลงให้พี่หลง
ใช่
หลงเลยเพื่อน
ให้
กูตกเพื่อนพูดผิด
เดี๋ยวเราถ่ายคลิปกันในเมืองดีกว่าแล้วก็ให้คนดูตัด TikTok
โอ้ยไม่ด่าไม่ได้นะไปด่าแก๊งชายมันคนละเรื่องกันนะ
เมืองซัมเมอร์ไง
เอาคนละแบบว่าคน
ตัวค่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวคนดูตัด TikTok ให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้เลย นั่นแหละเรื่องด่าเรื่องเดิมแบบว่าเราไม่ควรจะไปบูลลี่นะคนที่ไปแบบว่าบอกเขาว่าเป็นอะไรนะสติกเกอร์หรืออะไรเดี๋ยวคือคนเราอ่ะด่าไม่สติกเกอร์ค่ะมันใช้สติกเกอร์รูปหมูบ้างอะไรบ้างคือมันไม่ใช่เด็กเราอ่ะด่าเขาว่าด่าที่เขาที่สันดานการประพฤติตัวไม่ใช่เราไปด่าที่เขาเป็นรูปลักษณ์
เช็ดมา
ฟักด่ากัน
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
ทำไม
อุมากค่ะ
ใช่ก็คือมันมีหลายอย่างคืออย่างเช่นเรื่องเพศ ที่แบบว่านั่นแหละคือที่รู้สึกว่าแบบว่าเราไม่ควร อ่ะเรื่องที่พุดดิ้งเข้าไปชวนด้วยกูจะพูดเมาให้หมดเลยเรื่องที่พุดดิ้งไปชวนใน TikTok อ่ะถ้าใครเห็นคลิปที่พุดดิ้งไปชวนใน TikTok
มันกูพิมพ์แล้วมัน
พุดดิ้งลงโกปุ๊บกูเรียกมาด่าเลยค่ะ เรียกมาคุยเลยค่ะเอางี้
เขาวายกันว่ะกูวายด้วยดีกว่า
วายด้วยว่ะ
วาย
ชื่อได้ไหม มาม่ากูบอกว่า มึงเอาเข้าได้เลยถ้ามึงจะเข้ากูออกจบ
คนลุก
พูดถึงบทคนที่สามเลยจบ คือไม่พุดดิ้งยังไม่รู้ไง
บ้านา
มองมานานแล้วเราเป็นคนดูคนอยู่ มันก็จะมีการทักมาขอเข้าอยู่บ้างแต่ฉันเป็นคนที่ปฏิเสธโดยการไม่ตอบ ใช่ฉัน
แรงนี่นะแรงต้องแรงอย่างนี้นะแรงรอเรือไม่ได้นะต้องแรงอย่างนี้
จริงมันไม่มีการหรอกฉันไม่เอา ฉันถึงดูคนเยอะ
ต้องแรงรอลิงนะละต้องแรงรอลิง
แรง
สิ่งที่ฉันทำพลาดไป
แรงแรง แรงไม่ต้องแบบไม่ต้องมีลิ้น
ใช่ไม่มีค่ะไม่เคยจะไปมีความคิดที่อยากได้เข้านะคะ พูดก่อนเลยจะพูดตรงนี้ให้ฟัง
ในกลุ่มไอ้จุ้งคืออะไรครับ ดูดิดูสภาพไอ้จุ้งอ่ะ กูขอไม่พูดนะบัส
อันนั้นพูดจริงถ้าเขาถ้าอยากเข้าบีบีไม่รับหนูก็กูไม่รับจริง
โอ้
พูดได้เลยว่าฉันไม่รับ
ใครแคปมาวะ
โอ้โห
ถ้าพูดจริงนะฉันก็ไม่รับ
พูด เชื่อบอกเดี๋ยวมาแป๊บ
ดูหลายๆอย่างฉันไม่ชอบ
เดี๋ยวมาแป๊บ
ที่ พูดจาอะไรแบบ แรงๆแบบไม่มีเหตุผลนะ สามารถไปดูได้ใน TikTok เขาจะตัดช็อตอะไรแปลกๆฉันไม่ค่อยชอบ
ตัวแม่ไม่ใช่ตัวอ้วน
วางตัวอะไรเงี้ย
แชทเราก็จะเป็นประมาณนี้
แต่เราก็หนักเหมือนกัน
ดูนางอยากเข้ามากเลยนะตอน
อยู่ดีก็แวบขึ้นมา
ถือว่าหรือว่าโชค
งานซับด้วยเนี่ยงานซับด้วย
ฉันจะบอกให้ ฉันน่ะตัวขาดเพื่อนน่ะไม่รู้เรื่อง กูเนี่ยตัวเลยเบื้องหลังเวลาอะไรเหี้ย
คิดเหมือนกันชอบตัดช็อตด่าคนลง
เบื้องหลัง
ไม่เคยรู้จักนะไม่เคยดูนะตัดช็อตอะไรครับทุกคน
นั่นแหละ ชอบอะไรแรงๆอะไรเงี้ย
ฉันตัวขัดคีระตัวขัดคอพ่อมึงครับคุณดูเราเป็นอะไรกันนะครับ
อย่างหนึ่งที่ฉันไม่ชอบโคตรจะไม่ชอบเลยฉันเคยเห็นนางพูดกับคนคนหนึ่งว่า มึงเป็นใครแบบกูไม่รู้จักอะไรเงี้ยทำไมถึงพูดประโยค นี้ขึ้นมาได้ไงไปพูดประโยคนี้ซึ่ง ตัวเองเป็นใคร เข้าใจไหมทำไมถึงพูดประโยค แบบเนี้ยกับคนอื่นแบบว่า กูไม่รู้จักมึงสักนิดมึง
ไอ้บ๊อบมาแล้ว
ทำไมถึงพูดกับคนอื่น
นั่งอยู่ตรงนี้
ใช่คือทำไมถึงพูดกับคนอื่นเคยพูดกับ อาจจะกูจะพาดพิงเลยค่ะเคยพูดกับบ๊อบปะตอนนั้นนะกูจำได้
เมื่อเช้านั่งคุย
จำได้ค่ะเคยพูดกับบ๊อบ
พี่
ตอน story ตอนนั้นที่โดนด่า เข้าใจปะคือพูดแบบ
โจมาแล้ว
อะไรแบบว่าอะไร คือมันไม่ใช่แบบว่า
เอ้ย
แต่รู้จักกูอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่ปะ
ทำไมไอเกียวพูดว่าอะไรบางแก
คือคนเรามันจะพูดอย่างนั้นนะคนอื่นนะตัวเองดังขนาดไหน
พูดเลยเพื่อนไม่ได้พูด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
เปิดข่าว
ได้ปะคือฉันเคยเห็นค่ะมีคนตัดมาอยู่
ชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบ
กูจะเปิดคลิปให้ดูดีกว่า
มันต้องเปิดคลิปตั้งแต่ตอนแข่งเลยปะ
ที่หยินด่า
ไปเฉาโชว์ห้องบนออนไลน์ยิง
ดูคลิปก่อนดูคลิปเสร็จแล้วผมอันนี้นะออกมาพอดี คลิปมานะคลิปมานะคลิปมานะ
แบบว่า
เราไม่ค่อยดูอยากยุ่งคลิปมานะคลิปมานะลั่นนะลั่นนะ
เดี๋ยวอีจิเงียบอีจิเงียบอีเงียบดู
คลิปอะไรวะคลิปเก่าปะ
ไม่รู้แข่งไอ้ออตายหญิงวะ
จะมี
เฮ้ยเอาแล้วไง
เฮ้ยเฮ้ย
แต่ว่าเล่นใกล้ไปหน่อยนะตรงนี้นะซิลิน
เอาแล้วเพื่อน
นกบวกคงได้
กูโดนแฉได้เลยกูเอางี้นะมีเรื่องเดียวที่จะแฉกูได้อะ กูจะพูดให้ฟังนะเรื่องที่แฉ
เรื่องดูจู่ผู้ชาย
สอง
โอ้ย
พูดไม่ได้เรื่องนี้ยังพูดไม่ได้ยังไม่ได้โดนแฉนะ อ่ะเนี่ยแฉกูได้เลยอ่ะหลอกดูควยหนึ่งอ่ะ เสียวบ้างก็เอาก็เสียวทำไม แฉกูได้เลยอ่ะคือกูบอกได้เลยอ่ะ
มันเสี่ยงมากซิลินตรงนี้
แฉกูได้เลยอ่ะ พูดได้เลยอ่ะ
เหี้ยอะไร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 
เนี่ยเข้าใจคำนี้ไหมไม่ได้รู้จักเลยเนี่ยคือทำไมถึงพูดแบบว่า
ตอนนั้นหนูด่าชาวบ้านแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรใช่ไหม
ควายมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์แล้วมึงเป็นใครอ่ะแล้วมึงเป็นใครอ่ะ
อุ้ย
กูจะรู้จักมึงไหมไอ้สัตว์
อุ้ย
กูมาเล่นกูไม่ได้ด่าเหี้ยอะไรมึงเลยมึงบอกกูด่ามึงเป็นเหี้ยอะไรควายไม่มีใครเขาด่ามึงเลย
โอ้ย
อุ้ย
มึงกู
อุ้ยอุ้ยเขาเดือดกันอย่างนี้ไม่ได้ดูเลยว่ะ
ว่าช็อตนี้ที่ด่าเพราะว่าชีด่าจินไง
มันกันขนาดนี้เลยเหรอไม่ได้ดูเลยว่ะ
เข้าใจไหมสุดท้ายแล้วเก็ตปะ
เฮียมันไม่ได้ดู
ที่ด่านะ เอางี้นะ react อันนี้
ลูกเคลียร์หลอด
ด่าขนาดนี้ตอนนั้นนะก็อึ้งอยู่ถ้าเรารับตอนนั้นนะแต่ว่าตอนนี้ถือว่าปกติละเพราะว่าเริ่มหยินเริ่มด่าแรงขึ้นละตอนนี้ จริง แล้วแบบว่ามันแบบว่า ทำไมถึงพูดคำว่า คนไม่รู้จักซึ่งแบบว่าทำไมต้องแบบว่า ทำไมพูดอย่างนั้นแค่นั้นเองแบบว่า งงอ่ะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นไปแล้วกันนะครับประมาณนั้น
นี่นะเราบอกว่าช็อตที่แบบว่าถ้าคนเก่งให้คิดแคทคนเดียวอ่ะแล้วทำไมตอนแข่งโรงพยาบาล8ตัวเอากูคนเดียวไม่ลงอ่ะ
มันมีหลายอย่างเว้ยคน นี่ ดูไอมินดูไอมินดูไอมินไอมินยังอึ้ง
ไม่มีใครเขาด่าเลย
ว้ายว้าว
มึง
<coughs>
ควาย
มีงงคือช็อก
เนี่ยเมื่อคนชื่อหญิงด่าสะใจ
มัน
สุดจัดไอ้เหี้ย
รู้หน้าไอมินอันนี้หน้าไอมินตอบโจทย์ แค่นั้นเลย หน้าไอมินตอบโจทย์คือ
ประมาณ เดี๋ยวเราไปดูต่อที่ช่องบ๊อบเดี๋ยวมาครับ เดี๋ยวบ๊อบน่าจะดูนะครับเราไปต่อที่ช่องบ๊อบหรือว่าช่องคุณน้าแล้วกันนะครับวันนี้ผมไปพักแล้วบ๊อบมาแล้ว ประมาณนั้นคลิปว่าวันนี้เดี๋ยวผมนั่งดูต่อประมาณนี้ ลงย้อนได้ครับเดี๋ยวลงย้อนให้เลยครับโหก็งานคือมันจริงๆนะช่วงนี้มันจริงๆเรางานฟรีเป็นพวกงานฟรีก็สนุกกันนะเนี่ย ตัวกินโต๊ะจีน บ๊ายบายครับทุกคนไปละ บ๊ายบายครับ นั่งฟังงานฟรีดีกว่า
ไม่เคยรู้